สวัสดีครับ วันนี้สวนทรัพย์ทวีจะพามาดูขั้นตอนของการปลูกมะนาวพวงมณีนะครับ ทุกคน มะนาวพวงมณีนะฮะเป็นมะนาวที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นนะครับ ก็คือไร้เมล็ดนะครับ แล้วก็ลูกใหญ่ ผลดก แล้วก็ออกลูกเป็นพวง แล้วก็เปลือกบางกลิ่นหอม น้ำเยอะ แล้วก็ ปลูกในภาชนะเท่านั้นนะครับ เน้นนะฮะย้ำนะครับ ปลูกในภาชนะเท่านั้น ถ้าปลูกลงดินเนี่ยก็คือรับรองได้ว่ามีแต่ พุ่มใหญ่โตแล้วก็มีแต่ใบนะครับ แล้วก็ที่สำคัญมะนาวพวงมณีนะออกลูกทั้งปี เพียงแต่ว่าทุกคนต้องปลูกในภาชนะเท่านั้นนะครับ ทีนี้ เอกลักษณ์โดดเด่นของมะนาวพวงมณีที่น่าปลูกนะฮะก็คือ มะนาวพวงมณีจะเป็นมะนาวสายพันธุ์ที่ไม่มีโรคแกงเกอร์เลยนะฮะปลูกยังไงก็ไม่มีโรคแกงเกอร์เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยโรคแกงเกอร์เป็นโรคที่สำคัญมากเลยในการปลูกมะนาวนะฮะหลายคนปลูกมะนาวแล้วล้มเจ๊งกับโรคแกงเกอร์นะฮะเพราะว่าเป็นแล้ว คือรักษายากเป็นแล้ว จะลุกลามไปทั้งสวนเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่กลัวโรคแกงเกอร์นะฮะ ปลูกมะนาวพวงมณีรับรองได้ว่าไม่มีโรคแกงเกอร์แน่นอนนะครับ ทีนี้เนี่ยนอกเหนือจากเอกลักษณ์โดดเด่นของมะนาวพวงมณีที่บอกมาทั้งหมดนะฮะ สุดท้ายแล้วเนี่ยมันอยู่ที่วิธีการ ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับก็คือการ เพาะปลูกการชำนะฮะการดูแลรักษาการบำรุงการใส่ปุ๋ย ทุกอย่างวันนี้สวนทรัพย์ทวีเราพาทุกคนมาดูวิธีการทั้งหมดทั้งมวลนะฮะให้ทุกคนได้ชมกันนะครับผม ขั้นตอนแรกก็คือ กิ่งชำนะฮะมะนาวพวงมณีไอเนี้ย ผมจะย้ำ ให้ทุกคนได้รู้เลยนะครับว่า กิ่งตอนเนี่ย ไม่จำเป็นนะครับว่าจะต้องเป็นกิ่งตอนที่สวย กิ่งเนี่ย3กิ่งนี้นะครับ ผมตัดทิ้งไว้นะตัดจากต้นนะครับ ทิ้งไว้ประมาณ4วันละนะ ก็คืออยากให้กิ่งเนี่ยโทรม คือทำยังไงก็ได้ให้กิ่งโทรมดีที่สุด หลายคนตกใจนะฮะหลายคนได้กิ่งมะนาวพวงมณีจากสวนทรัพย์ทวีแล้วไปแบบไม่สวย ไม่สวยเลยไม่มีใบเลยใบเหลืองบ้างอะไรบ้างนะครับไม่มียอดบ้างอะไรบ้าง ผมจะบอกว่า เคล็ดลับในการปลูกกิ่งมะนาวแล้วก็เจริญเติบโตดีต้องเป็นกิ่งที่โทรมนะฮะ นี่คือตัดทิ้งไว้เนี่ยเหี่ยวแล้วครับทุกคน นะครับที่ตัดที่ผมส่งไปนะฮะถ้าเกิดว่าใบไม่มีใบ ไม่เป็นไร ไม่มียอดไม่เป็นไร ใบเหลืองไม่เป็นไรนั่นคือกิ่งโทรมยิ่งดีฮะเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่ากิ่งโทรมเวลาเจอดินเข้าไปเนี่ย รากเดินตันใจแน่นอนแล้วแตกยอดเร็วแน่นอนอันนี้คือ เคล็ดลับที่บอกให้รู้นี่เห็นไหมฮะ ผมทิ้งไว้ประมาณ4วันใบก็เหี่ยวแล้วจริงๆใบไม่จำเป็นต้องมีก็ได้
อีกอย่างครับที่สมมุติว่าเราส่งไปแล้วใบ เป็นสีเหลืองเหมือนใบเหี่ยวเหลืองมากจะตายไหมฮะ
ไม่ตายครับไม่ตาย 1,000,000% นะ กิ่งตอนที่เราตอนอย่างเงี้ยครับ เนี่ยเขาจะอยู่ในขุยมะพร้าวนะแล้วก็มีราก เราตัดทิ้งไว้เนี่ย เป็นเดือน2เดือนทิ้งไว้โดยไม่ต้องปลูกอย่างเงี้ยครับ ใบหลุดร่วงอะไรหมด แต่เขาจะยังคงอยู่นะยังคงไม่ตายนะถ้าเกิดว่าเขายังมีความชื้นอยู่ตรงเนี้ยเพราะฉะนั้นที่เราส่งไปเนี่ยต่อให้10วันแล้วก็ถึงเนี่ย ใบร่วงหมดแล้วยังไงก็ไม่ตายรับรอง 1,000,000% ที่ตายมีอย่างเดียวครับไปถึงแล้วไม่ได้ปลูก แล้วหมดความชื้น หรือไปปลูกแล้วไม่รดน้ำนะฮะเนี่ยตายนะครับ
อีกอย่างครับ มีรากติดไปนิดเดียวตายไหม
นี่รากติดไปนิดเดียวไม่ตายครับเพราะยังไงรากก็มีแล้ว รากมีแล้วรากเจริญแล้วนะฮะยังไงก็ไม่ตายที่ตายก็คือ เวลาเราแกะถุงนั่นแหละเวลาเราแกะถุงตอนแล้วเราไม่ระมัดระวัง แล้วเนี่ยมันหลุดพดหลุดอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยครับ อันเนี้ยมีโอกาส ที่ตายได้นะครับ
แล้วก็ สมมุติถ้าเราได้รับกิ่งตอนไปแล้วแต่วันนี้เรายังไม่สะดวกปลูกวันนี้หรือ2วันนี้เนี่ยกิ่งตอนจะอยู่ได้กี่วันแล้ววิธีการที่จะเก็บกิ่งตอนไว้เพื่อที่จะเอาไปปลูกต่อไปเนี่ย ทำยังไงครับ
จริงๆกิ่งตอนที่ผมบอกเบื้องต้นว่าถ้าเราไม่ได้ปลูกนะฮะเราไม่มีเวลานะ เราสามารถจะทิ้งไว้ได้เลยทิ้งไว้อย่างนี้ได้เลยนะครับ ทิ้งไว้เมื่อไหร่ก็ได้ที่คุณว่าง แต่ที่สำคัญเนี่ย คุณอย่าให้ ความชื้นตรงเนี้ยเขาแห้งนะฮะถ้าความชื้นที่พอตเนี่ยแห้งเนี่ยหมายความว่าเขากำลังจะขาดน้ำและจะตายได้ถ้าคุณไม่ว่างคุณก็ทำอย่างนี้ครับ พี่ๆ ถ้าไม่มีเวลานะครับเพียงแต่คุณเอาไปจุ่มน้ำนะครับแช่น้ำไว้ แช่น้ำอย่างนี้ครับแล้วให้เขามีความชื้นแล้วว่างเมื่อไหร่ค่อยไปปลูกครับ
วัสดุ อุปกรณ์ที่ใช้ในการปลูกเช่นภาชนะปลูกใช้อะไรครับ ใช้อะไรได้บ้าง
ผม คืออย่างนี้นะฮะกิ่งตอนที่เราไปนะฮะ ระยะแรกก็คือเราอนุบาลแรกนะครับอนุบาลแรกก็คือการชำนั่นเองการทำที่ดีนะครับก็คือชำให้เขาเจริญเติบโตก่อนให้เขาแตกยอดก่อนนะฮะดอกไม่เกี่ยวดอกยังไม่ต้องการลูกยังไม่ต้องการเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำให้กิ่งเจริญเติบโตและมียอดมีต้นที่แข็งแรงสมบูรณ์ต้องอนุบาลแรกก่อนนะฮะอนุบาลแรกมันก็มีวัสดุเช่นถุงดำกระถางนะฮะกระถางนี่นะฮะถุงดำหรือเป็นอะไรก็ได้ที่เป็นภาชนะนะครับ ไม่ต้องใหญ่มากเล็กๆก็ได้แล้วก็ดูแลให้ทั่วถึงอย่าให้ขาดน้ำเท่านั้นแหละครับ
เริ่มปลูกได้ครับ
โอเคนะ ทีนี้ เห <coughs> มือนที่ผมบอกนะครับอย่างกิ่งเนี่ย ผมเรียกว่าผมทรมานกิ่งแล้วกันนะ เหมือนที่ผมบอกฮะการทรมานกิ่งการทำให้กิ่งโทรมเนี่ยมันจะเป็นข้อดีมากๆเลยนะฮะ อย่าไปสนใจทุกคนอย่าไปสนใจนะครับทุกคนว่าจะมีใบว่าจะใบไม่สวยว่าจะใบร่วงหมดว่าจะใบเหลือง ไม่ใช่ประเด็นสำคัญเลยฮะ ประเด็นสำคัญก็คือว่า ไม่เอาก็ได้ฮะ ไม่เอาก็ได้ เนี่ย เอาอย่างนี้พอ อย่างนี้พอ อย่างนี้ก็แตกยอดใหม่ได้เร็วนะฮะนี่คือ บอกไปเลยนะฮะพี่ๆเนี่ยเห็นไหม ไม่สวยเลยไม่มีอะไรสวยเลยนะครับ ตัดยอดได้หมดเลย ไม่เดี๋ยวก็แตกใบใหม่ส่วนใบเนี่ยใบที่เขาเหลือง เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเขาทิ้งใบก็ปล่อยให้เขาทิ้งนะฮะเพราะเราต้องการอะไรครับ ต้องการยอดใหม่อย่างเดียวนะฮะเห็นไหมนี่ ไม่ตัดเดี๋ยวแตกยอดช้านะฮะไม่ตัดให้แตกยอดช้าเห็นไหมครับ ได้อย่างนี้แล้วนะครับแล้วเราไปลงถุงชำกัน ทีนี้ผมจะบอกว่า กระถางเนี่ย ผมอนุบาลมาประมาณ10วัน10วันนะฮะ กิ่งเนี่ยก่อนที่จะลงอนุบาลนะครับไม่มีอะไรเลยไม่มีใบแม้แต่ใบเดียวนะฮะ10วันผ่านไปฮะ ยังไงถ้ามีรากอยู่นะฮะ ถึงรากน้อยก็ตาม ยังไงก็รอด1,000,000%เลยเห็นไหมครับ10วันดอกล้วนๆเลย เนี่ยนะครับ10วันดอกล้วนๆเลย
ดอกรอบนี้จะมีลูกไหมครับ
ดอกรอบเนี้ยถ้าเลี้ยงเป็นมีลูกแต่ถ้าเลี้ยงโดยทั่วไปไม่สามารถจะมีลูกเดี๋ยวดอกก็จะร่วง นะครับแต่ถ้าเลี้ยงเป็นนั่นก็คือคนก็ใจนะฮะว่าเราต้องใส่ปุ๋ยอะไรอะไรยังไงนะฮะมีธาตุอาหารเสริมธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองนะครับเพราะว่าที่สำคัญเนี่ยเขาไม่มีใบก็เป็นลูกไปเป็นดอกไปถ้าเลี้ยงไม่เป็นยังไงพวกนี้จะหลุดร่วงหมดเลยแล้วช่วงนี้จริงๆช่วงนี้ไม่จำเป็นต้องเอาดอกไม่จำเป็นต้องเอาผลนะทำยังไงก็ได้ ให้เขาแตกยอดเร็วที่สุดเห็นไหมฮะต้นเนี้ย ต้นนี้เมื่อก่อนเหมือนกันเลยฮะเป็นกิ่งอย่างนี้เลยก่อนที่ผมจะลงอนุบาลเนี่ย ผมบอกแล้วว่า ไม่ต้องการใบก็ได้ไม่ต้องการยอดก็ได้กิ่งไม่สวยไม่เป็นไรฮะ ที่ต้องการคือยอดใหม่อย่างนี้ครับ เพราะกิ่งใหม่เหมือนกับการ ปลูกต้นใหม่อะครับกิ่งใหม่เหมือนกับการปลูกต้นใหม่เพราะฉะนั้นต้นใหม่ต้องมียอดใหม่เท่านั้นฮะจำไว้ว่าต้องมียอดใหม่เท่านั้นฮะเห็นไหมฮะ ไม่มีอะไรเลยแต่สุดท้ายก็ต้องมียอดใหม่สร้างยอดใหม่ขึ้นมาเห็นไหมฮะ เนี่ยครับ นี่คือสิ่งสำคัญที่ผมอยากจะบอก ทีนี้ผมจะพาทุกคนมาดูวิธีการอนุบาลกันนะครับ อนุบาลกิ่งมะนาวพวงมณีนะฮะให้ง่ายๆเลยทุกคน นะครับ วันนี้ผมก็จะใช้ วัสดุนะฮะ วัสดุนะครับ หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นขี้วัวนะฮะเป็นขี้วัวหมักนะครับย้ำต้องเป็นขี้วัวหมักแล้วนะครับ แล้วก็สองเนี่ยผมใช้หน้าดินนะฮะ จริงๆหน้าดินนี้จะเป็นหน้าดินอะไรก็ได้นะฮะแต่ที่สำคัญอย่าใช้หน้าดิน อย่าใช้ดินถุงนะฮะย้ำอีกทีอย่าใช้ดินถุงแบบ5 ถุงร้อย6 ถุงร้อยอย่าใช้นะฮะ ใช้ดินอะไรก็ได้วัสดุดินอะไรก็ได้ที่อยู่ข้างบ้านคุณ แล้ว ดินดีสวยนะหรือไม่สวยมาผสมใหม่ขี้วัวหนึ่งหน้าดินนะฮะ ผมผสมไปเลยฟึ่ม นะครับแล้วก็ อันนี้ก็เป็นใบก้ามปูหมักนะครับ ก็ใช้วัสดุที่ทางสวนเรามีนะครับ อะไรที่ไม่ต้องซื้อก็ ไม่ต้องซื้อนะครับ ย้ำ อีกทีหนึ่ง ห้ามใช้ดินถุง6 ถุงร้อย ที่มีแกลบเผาเยอะๆนะครับห้ามใช้เพราะว่า บางทีก็ มีความร้อนแล้วก็มีความเป็นด่างสูงนะฮะทำให้มะนาวเนี่ยไม่โตนะครับ ทีนี้อีกตัวหนึ่งที่แนะนำให้ใช้ก็คือตัวเนี้ย ปุ๋ยสูตรเสมอนะครับ15 15 15นะครับสูตรเสมอนะครับ ตัวนี้จะช่วยให้พวกเนี้ย กิ่งที่ไม่โทรมไม่สวยเลยเนี่ยจะแตกยอดไวภายในไม่เกิน10 วันนะครับใส่ไปเลย รุ่ม เรียบร้อยนะครับใส่เสร็จแล้วก็ ผสมให้เข้ากันนะครับทุกคน
ถ้าเราไม่มีปุ๋ยสูตร15เราใช้เป็นปุ๋ยคอกได้ไหมครับ
เป็นปุ๋ยคอกได้ครับผม เป็นปุ๋ยคอกเหมือนที่ผมบอกว่าจะเป็นมูลวัวก็ได้แล้วก็เป็นมูลไก่ก็ได้นะครับมูลไก่แกลบก็ได้นะครับหรือจะเป็น ปุ๋ยที่เป็นอินทรีย์ก็ได้ปุ๋ยอัดเม็ดอินทรีย์ก็ได้ได้ทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่าใส่น้อยๆเพราะว่าช่วงเนี้ย ใบก็ยังไม่มียอดก็ยังไม่มีนะครับ ประมาณนี้เลย เสร็จเรียบร้อย ผมผสมดินเรียบร้อยแล้วนะ พร้อมที่จะ ลงกระถางชำแล้ว มาดูวิธีการลงกระถางชำนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ถึงมีรากน้อยนะนี่มีรากน้อยมาก ถ้านับดูข้างนอกเนี่ยไม่กี่เส้นนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดเราแกะด้านในเนี่ยก็จะมีตารากเยอะแยะมากมายเลยแต่อย่าไปแกะนะครับพร้อมแล้วไป อนุบาลกันนะ ใส่ดินไปก่อนเลย ใส่ดินไปครึ่งหนึ่งครับ แล้วก็เอากิ่งเนี่ย วางไปเลยฮะ กดไปนิดนึง เอาดินกลบครับ กดให้แน่นนะฮะดินกลบครับ เสร็จเรียบร้อย ง่ายนิดเดียวฮะแค่นี้ฮะ แล้ววิธีนี้เดี๋ยวผมจะ ลงปลูกให้หมดก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการ ดูแลรักษาหลังจากอนุบาลแล้วนะครับ เนี่ยฮะที่ผมบอกว่าแกะให้ระวังนะฮะ ตัวเนี้ยสายตัวรัดนะครับ เนี่ยแกะให้ระวังนะครับอย่าให้ก็หลุดเป็นก้อนนะฮะใช้มีดกรีดก็ได้นะฮะ นี่นะครับ เห็นไหม ไม่ต้องสวยไม่ต้องอะไรเลยกิ่งตอนนะครับ กิ่งตอนถ้าเป็นกิ่งเขียวเขียวเองเนี่ย เขียวอย่างนี้นะครับก็แสดงว่าเป็นกิ่งใหม่นะกิ่งใหม่ก็คือกิ่งสาว แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกิ่งที่ดำแล้วอ่ะที่สวนจะไม่ตอนกิ่งที่ดำแล้วนะครับกิ่งที่ดำหมายถึงกิ่งแก่นะครับจะไม่ตอนให้ลูกค้านะครับ นี่ เราดูข้างนอกเนี่ยมันจะมีราก เล็กน้อยเล็กน้อยฮะเห็นไหมมีรากน้อยมากแต่จริงๆรากน้อยอย่างเนี้ยตารากข้างในเนี่ยเยอะมากนะครับไม่ต้องกลัวนะที่ตัดไปเนี่ยมีรากหมดเลยนะครับถึงรากน้อยพี่ๆไม่ต้องกลัวนะครับไปเสร็จเรียบร้อย ไปชำกันต่อ ผมใช้กระถางนี้นะครับกระถาง8 นิ้ว8 นิ้วเพราะว่ากระถางที่นี่เราเยอะนะครับเราก็เลยใช้กระถางไม่ต้องใช้ถุงดำคนที่ไม่มีกระถางก็ลงถุงดำไปได้เลยนะครับ นี่ ชำง่ายๆเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อย เหลือกระถางหนึ่งมา นี่ เสร็จเรียบร้อยครับ3กระถางที่ทำให้ทุกคนดูวันนี้นะครับแล้วก็ตั้งใจด้วยว่า จะปล่อยให้กิ่งพวกนี้เหี่ยวเพราะตัดทิ้งมาแล้ว4วันนะครับ หลังจากที่เราลงอนุบาลแรกแล้วนะครับไม่ว่าจะลงภาชนะแบบไหนก็ตามแต่นะฮะ เรียบร้อยแล้ว หลังจากนี้เราจะเลี้ยงด้วยความชื้นนะฮะเพราะความชื้นเป็นตัวแปรสำคัญในการทำให้มะนาวแตกยอด โตเร็ว นะฮะ มาดูกันนะครับ ผมก็จะเลี้ยงน้ำนะครับทุกคนนี่คือกระบะนะครับ อันนี้คือกระบะนะครับ ผมก็จะใส่น้ำลงไปนะครับนี่คือน้ำนะใส่ลงในกระบะผมก็จะเอามะนาวพวกนี้ไปเลี้ยงน้ำนะครับ นี่ เพราะว่า เราไม่ต้องมาลดน้ำเขาบ่อยนะครับเดี๋ยวก็จะดูดน้ำไปเองนะ เดี๋ยวก็จะดูดน้ำไปเลี้ยงตัวเขาเองนะครับจะทำให้แตกยอดได้เร็วนะครับทุกคน เสร็จเรียบร้อย เลี้ยงแบบนี้ไม่เกิน10วันได้ยอดใหม่เยอะแยะแน่นอนฮะ โอเค
ถ้าสมมุติใบเก่าร่วงเป็นอะไรไหมครับพอเราปลูกเสร็จแล้วเนี่ยใบร่วงหมดเลย
ใบเก่าร่วงยิ่งดีครับ ใบเก่า ที่เหลืองใช่ไหม แล้วร่วงยิ่งดีครับ เพราะใบเก่าไม่ได้มีประโยชน์อะไรที่เราต้องการเลย เพราะหัวใจสำคัญของกิ่งมะนาวตอนกิ่ง หัวใจสำคัญก็คือยอดใหม่เท่านั้นฮะอะไรร่วงปล่อยให้ร่วงไปเลยอย่าไปใส่ใจมันนะฮะ ครับ
เวลาเราวางอะครับ เราควรวางไว้ ในพื้นที่แบบไหน
ในการอนุบาลกิ่งชำนะฮะก็คือเราต้องวางในที่ที่ มีแสงไม่จัดนะฮะไม่ใช่แดดร้อยนะครับก็คือประมาณแสงประมาณ 50-60% เท่านั้นเองก็คือมีสเลนด้วยเลยด้วยหรือวางใต้ไม้ก็ได้นะครับ คือก็ห้ามก็คือเรื่องแสงนะห้ามโดนแสง 100% นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าก็ติดแล้วแตกยอดแข็งแรงอะไรแล้ว ค่อยไป 100% ครับ เอาอีกอย่างหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งพี่ๆผมจะแนะนำนะครับ มะนาวที่แตกยอดใหม่ช่วงเนี้ยนะฮะช่วงที่เราชำไปแล้ว10วันก็จะมียอดใหม่อย่างเงี้ย ยอดใหม่เนี่ยเป็นอะไรที่ หนอนผีเสื้อนี่ชอบมากผีเสื้อก็จะมาบินแล้วก็มาวางไข่เม็ดเล็กๆนะฮะเหมือนไก่ปลาเม็ดเล็กๆเราสังเกตได้ก็จะอยู่ที่ใบอ่อนนะฮะ แล้วเขาจะพัฒนาเป็น หนอนนะครับมากัดยอดกัดกินยอดนะครับ ถ้าเกิดว่าช่วงเนี้ย วิธีการที่ป้องกันนะครับอาจจะเป็นช่วงที่เรา ชำก็ได้อาจจะใช้เป็น แคปเทนไม่ใช่แคปเทนอะไรนะฟลูออดานก็ได้หรือว่าจะเป็น
สารกำจัดแมลง
สารกำจัดแมลงถุงสี
สตาร์เกิลจี
ชมพูสตาร์เกิลจีก็ได้นะครับโรยไปอย่างเงี้ยนะป้องกันได้ ถ้าไม่อย่างนั้นก็คืออาจจะใช้ สารฉีดพ่นนะฮะเพื่อป้องกันยอดใหม่นะครับเพราะว่าช่วงที่แตกยอดใหม่ช่วงนี้น่ากลัวมากเนี่ยมีหนอนมาแล้วนะครับ นี่ นะ ทีนี้ ผมจะพามาดูวิธีการที่ เลยอนุบาลแรกมาแล้วก็คือว่าจะปลูกจริงแล้วล่ะนะครับก็จะปลูกจริงนี่ผมอนุบาล10 วันนะครับ10 วันเดี๋ยวจะปลูกจริงละ ผมจะให้เขาโตจริงๆในกระถางเนี้ย ในกระถาง20 นิ้วนะครับให้โตในกระถาง20 นิ้ว แล้วจะเป็นมะนาวพวงมณีที่ให้ผลผลิตดกมากนะฮะหลังจากนี้ประมาณ4 เดือนจะให้ผลผลิตดกมากนะครับแต่ว่าดอกในที่นี้ก็คือก็ต้นประมาณนี้นะครับไม่เกิน1 เมตรนะครับไม่เกิน1 เมตรแต่ลูกนี่เต็มเลยนะครับ เห็นไหมฮะผมใช้กระถาง20 นิ้วเองนะครับที่สำคัญเนี่ยอย่าให้รากก็ลงดินเนาะกระถางเนี่ยเราไว้วางตรงไหนก็ได้ปลูกตรงไหนก็ได้นะฮะที่มีแสงแดดนะฮะจำไว้เลยว่าปลูกได้หมดนะครับมีพื้นที่น้อยก็ปลูกเลยไม่ต้องซื้อมะนาวกินทั้งปีเลยรับรองนะครับ ก็เหมือนกันนะฮะ การปลูกจริง วัสดุเดิมที่ผมผสมเมื่อกี้ไปปลูกจริงเลยนะครับ เราอาจจะใช้ พอสับกากมะพร้าวสับนะ ก็ใส่ดินไปเลยฮะ
ระยะเวลา ที่ให้ผลผลิตหลังจากที่เราปลูกแล้วเนี่ยครับจะใช้ระยะเวลาประมาณกี่เดือนนะ
หลังจากที่เราปลูกจริงนะฮะเหมือนเนี่ยเราปลูกจริงนะครับ ระยะเวลาในการให้ผลผลิตนะครับอยู่ที่ประมาณ 4-6 เดือนนะครับ 4-6 เดือนช่วงนี้จะให้ผลผลิตจริงๆแล้วนะฮะก่อน4 เดือนเนี่ยจะให้ผลผลิตบ้างนะฮะถ้าเกิดว่ากิ่งหรือว่าต้นที่เราชำแล้วสมบูรณ์แข็งแรงแต่ว่าส่วนมากเนี่ยก็จะ ดอกที่ออกมาก็จะร่วงไปผลที่ออกมาก็จะร่วงไปเพราะว่าความพร้อมนะฮะในองค์ประกอบต่างๆของใบต้นรากอะไรยังไม่สมบูรณ์นะแต่ว่าถ้าให้ชัวร์นะครับก็คือ4 เดือนขึ้นไปแล้วนะจะให้ผลผลิตจริงแล้วขึ้นอยู่กับการใส่ปุ๋ยนะฮะ ครับผม มา จะปลูกจริงให้ดูนะครับ นี่เห็นไหม เห็นไหมฮะ จากที่ใบอะไรไม่มีเลย แล้วก็เหมือนตุ้มที่ผมอนุบาลให้ดูเมื่อกี้นะครับ7 วันเนี่ยรากก็ขนาดนี้นะครับ ก็ปลูกจริงแล้วนะ ก็จะให้อยู่ในกระถาง20 นิ้วแล้วนะครับ หลังจากเนี้ยเรื่องของปุ๋ยเนี่ยก็จะมาเกี่ยวข้องนะฮะ เรื่องของการให้ปุ๋ยนะ ส่วนของการเลี้ยงเนี่ยที่สวนทรัพย์ทวีเราเลี้ยงน้ำทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะปลูกลงเข่งหรือว่าลงกระถางนะครับเราก็จะเลี้ยงน้ำอย่างเงี้ยเพราะมันสะดวกนะฮะไม่ต้องไปรดน้ำนะครับ
เดี๋ยวค่อยพาไปดูอีกทีนะครับ
ใช่
ครับ
ขอดินเพิ่มนิดนึงโอ้ อาจจะใส่นะฮะ15 15ไปอีกนิดหนึ่ง ใส่ไปเลยฮะ15 15บุ้ม เสร็จละ เดี๋ยวเติมดินเล็กน้อยก็เสร็จแน่ในโคมเนี่ย ในโคมแดงเนี่ยจ้ะ ใต้ต้นไม้เนี่ย โอเค ก็จะเติมดินเข้าไปนะครับ นี่คือการปลูกจริงนะครับทุกคน เสร็จเรียบร้อย ไปฮะเลี้ยงน้ำ บึ้ม
เราปลูกเสร็จแล้วแบบนี้เราก็ยังต้องวางไว้ในที่ร่มก่อนใช่ไหมครับ
หลังจากที่เราอนุบาลผ่านอนุบาลมาแล้วนะครับก็เริ่มแตกยอดเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ปลูกจริงในกระถาง20 นิ้วเรียบร้อยแล้ว หลังจากนี้เราจะเลี้ยงแดดอ่อนนะฮะแดดอ่อนๆเนี่ยก็ประมาณอีก1 เดือนประมาณนั้นประมาณ1 เดือนจนกว่ายอดที่ออกมาเนี่ยแก่นะฮะยอดแก่เรียบร้อยเนี่ยไปเลยฮะไปตากแดด 100% ได้เลยนะครับ